เราต้องการอุปกรณ์ ก็จากคลิปที่แล้วนะ ที่ผมทำไปเกี่ยวกับ CG General List นี่มีคนสนใจเยอะเลยนะฮะ แล้วผมคิดว่าการจะทำให้มันเป็นการที่เรา move ไปข้างหน้า move ไปข้างหน้านะ มันก็คือเรามาเจาะลึกลงไปกันเลยไหมว่า ตัวอย่างงานแบบไหนต้องเรียนอะไร บางคนอาจจะมองว่าเอ้ยมันคือการแบบ hard sell แบบ hard sell ไปเลยไหม จริงๆ hard sell ก็ก็ดีนะฮะ เพราะว่าเราก็ไปโรงเรียนนะฮะ เราก็ hard sell เลยก็ดี แต่ว่าผมจะทำแบบนี้ ผมเชื่อว่าในทุกๆคอนเทนต์ของ Right CG ที่เราทำถึงว่าเราจะบางครั้งเราจะแบบ hard sell นะ แต่ว่าผมพยายามที่จะใส่เนื้อหาที่เป็นประสบการณ์ลงไปในนั้นนะครับ และผมเชื่อว่าถ้าท่านยังคงดูช่องของ Right CG อยู่แสดงว่าท่านได้เนื้อหาบางอย่างที่จะเอาไปช่วยให้ท่านทำงานได้ดีขึ้นนะฮะ วันนี้เนี่ยขอมา hard sell เลยอีกคลิปหนึ่งก็คือว่ามันจะมีเรื่องหนึ่งที่ที่เวลานักเรียนเข้ามาแล้วมักจะถามอย่างเฉพาะเจาะจงว่าเขาอยากจะทำแบบคลิปนี้เขาต้องเรียนอะไรนะผมจะทำให้เข้าใจง่ายเลย ก็คือผมจะทำเป็นที่วางไว้ไม่ถนัดยกไปแล้วกันนะ ยกเลยแล้วกันนะ เอาอย่างนี้เรามาเริ่มกันที่หุ่นยนต์ที่มันเต้นอยู่นี่ก่อน ผมเชื่อว่าหลายคนมองเห็นนะ คลิปนี้หุ่นยนต์ที่เต้นๆ เราจะสังเกตว่ามันคือหุ่นยนต์ที่เต้นอยู่ในคลิปของจริง หรือแม้กระทั่งงานที่เป็นลักษณะนี้ ก็คือเครื่องบินแล้วแล้วโผล่ออกมาเห็นโดนัทลอยอยู่เต็มไปหมดบนท้องฟ้า จะเห็นว่ามันเหมือนกับว่าเป็นวิดีโอจริงนะฮะ แล้วก็มีการเสริมโดนัทซึ่งเป็น CG เข้าไป การจะทำแบบนี้ได้ มันจะต้องทำอะไรบ้าง หนึ่ง เราจะต้องสร้าง CG เป็นแหละแน่นอน ซึ่งมันก็คือคอร์สพื้นฐาน เช่น Intro to ทรี ดี หรือว่า Intro to Blender นะฮะ เราจะต้องทำให้มันเคลื่อนไหวได้ ก็ก็เหมือนเดิมฮะ เคลื่อนไหวได้หมายความว่ามันจะต้องมีการกรุ๊ป การ parent การ rig การใส่จอย และการทำ Animation นี่สำคัญเลย นั่นหมายความว่าในคอร์ส basic ตรงนี้นะฮะ Intro to ทรี ดี Intro to Blender เนี่ยมันมีสอนเรื่องนี้อยู่แล้ว แต่การจะทำงานได้มันไม่ใช่แค่เรารู้แค่ผิวนะ เราจะต้องรู้ลึกลงไปอีกขั้นหนึ่ง เช่นการ animate การรู้ลึกลงไปของการ animate คืออะไร ควบคุมการเคลื่อนไหวได้อย่างใจ ปรับกราฟการเคลื่อนที่ได้ อยากจะทำให้ movement ที่เกิดขึ้นเนี่ย เคลื่อนช้า แบบนี้ทำได้ ทำให้ movement ตกเร็วอย่างนี้ได้ทำให้ movement เป็นการโยนแล้วตกอย่างนี้ได้ อันนี้คือเราควบคุมได้ ควบคุม pose ท่าทางได้ อยากให้ character หน้าตรง หันด้านข้าง อยากให้ character pose ท่าต้องทำได้ อยากให้ character มีการขยับแบบคน ก็คือ slow in slow out เลื่อนเป็นหุ่นยนต์ หรือ slow in slow out แบบนี้ฟุบๆเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว slow in slow out จะต้องทำได้ ถ้าเกิดเราทำได้อะแปลว่าเราเราเข้าใจเรื่องของ Animation แต่ถ้าเกิดเรายังยังทำไม่ได้ ถ้าฝั่งมายาควรเรียน Master of Bouncing Ball Animation หนึ่งนะ ถ้าจะไป Rig Rigging หนึ่งศูนย์หนึ่ง แล้วก็จะมีคอร์สหนึ่งชื่อ Character Animation Workflow แต่คำว่า Workflow มันยาวผมผมตัดออกไป ในเว็บเนี่ยมันจะเป็นตัวละคร กลมๆสีเหลืองเป็นคล้ายๆเหมือนนกบิน แต่ว่าเป็นหุ่นยนต์ คอร์ส Animation น่ะเรามีอยู่แค่นี้เอง ซึ่งมันอยู่ในตัว Animator Pack แล้ว Animator Pack เนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้ท่านเนี่ยเรียนตรงนี้ปุ๊บ เข้าใจเลยครับว่าการทำการเคลื่อนไหวไอ้ที่ผมพูดมาเมื่อกี้มันทำยังไง ส่วนถ้าเป็น Blender นะ คอร์ส Basic ก็มีสอนการทำการเคลื่อนไหว การ rig การ Parent มีสอนครับ แต่ถ้าเกิดอยากจะ ทำ character ได้ อยากที่จะเรียกเรียกได้ว่าทำ Character Animation เป็น เรียนในคอร์สที่ สอง ครับ Rigging and Animation in Blender อันนั้นจะเรียกว่าทำ Animation เป็นแน่นอนสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานด้วย ถ้าเข้ามาแล้วขอให้เรียนแล้วกัน แค่นั้นเองเป็นแน่นอนนะครับ ส่วนถัดไปนะอันนี้เสริมเข้าไปอีกหน่อยฮะจากจากคลิปเดิมนะ ขออนุญาต replay อีกครั้งหนึ่งว่า มันมีการใช้งานวิดีโอจริง แล้วมันก็มีตัวที่เป็น CG เข้ามา แล้วทุกอย่างเนี่ยมันมันดูติดกันดีมากเลย มีการ interaction ด้วยโดนัทบินมาชนปีกเครื่องบิน มันคือยังไงนะหรือ ขออนุญาตนะฮะ อีกคลิปหนึ่งที่เป็นหุ่นยนต์เนี่ย ผมขอเปิดให้ดู อีกครั้งหนึ่งแล้วโชว์แบบนี้ ขออนุญาตเปิดให้ดูอีกครั้งหนึ่ง นี่เลย หุ่นยนต์ที่เต้นแบบนี้ คือเมื่อกี้ผมแนะนำไปแล้ว เราทำ CG เป็นละ rig เป็นละ Animate เป็นละ อีกส่วนหนึ่งคือการ Camera Track Camera Tracking สำคัญมากๆฮะ สำคัญมากๆ เพราะว่ามันเป็นการทำให้เราถอดข้อมูลจาก footage วิดีโอของจริงที่เรามี ถอดข้อมูลได้มาปุ๊บ เราจะได้มาเป็นกล้องใน ทรี ดี เราเอากล้อง ทรี ดี ตัวนี้โยนเข้าไปในซีน ทรี ดี เอา character เราเข้ามา character เราจะเต้นอะไรก็แล้วแต่ มันจะ match กับกล้องจริงเนี่ยเป๊ะๆ โดยที่เราสามารถจะไป ขยับ position ขยายย่อ สร้าง Object ทรี ดี เพิ่มเติมขึ้นมา หรือจะทำอะไรที่ซับซ้อนกว่านี้ขึ้นไปก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นการทำขึ้นไปทีละ step ซึ่งขั้นตอนการทำ Camera Tracking ตรงนี้สำหรับสายมายา จะอยู่ในคอร์ส VFX Series หนึ่ง นะครับ จะอยู่ในคอร์ส Nuke หนึ่งศูนย์หนึ่ง ซึ่งมันเป็นในเรื่องของการ comp การ tracking การ Camera Tracking การ tracking จุดเดียว การ roto การทำให้ CG นั้นมีการไป match สีกับตัว footage นะครับนะฮะส่วนถ้าเป็น Blender ล่ะ ต้องไปอันไหน ถ้าเป็น Blender ยังไม่ไปไหน เพราะว่ายังทำคอร์สไม่เสร็จ คอร์สที่เป็น Visual Effect ของ Blender น่าจะมีออกมาประมาณเดือนหน้านะก็ติดตามกันไว้ จะมีออกมาประมาณเดือนหน้านะฮะนะฮะเอาไปดูอีกสักอันหนึ่งเมื่อกี้เรายกงานตัวอย่างอันหนึ่งที่คนจะถามถึงเยอะที่สุดก็คือ การทำ CG ไปวางบนของจริง หลายคนเนี่ยส่งตัวอย่างที่ต้องการทำมาให้ผมแบบเยอะๆเลย แต่ว่าท่านรู้ไหมครับว่าการจะทำแบบนั้นได้เนี่ยเราจะต้องมี skill ทั้งพื้นฐานและ advanced มันไม่ใช่สิ่งที่แบบมันทำได้ง่ายๆ โดยที่แบบเราทำตาม tutorial สักอันหนึ่งแล้วเราคาดหวังว่าเราจะไปทำงานได้เลยเนี่ยมันมันจะไม่ใช่ เพราะว่าเวลาเราไปทำงานจริงเนี่ยงานเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เราคาดไม่ถึง มันจะมีอุบัติเหตุบางอย่างที่เราคาดไม่ถึงยังไงเราก็คาดไม่ถึง เวลามันเกิดขึ้นการที่เราจะแก้ไขมันได้คือว่าเราจะต้องมี basic ที่ดี ดังนั้นไอ้นี่จึงเป็นเรื่องสำคัญว่าเราต้องเริ่มจาก basic ที่ดีก่อน นี่คืองาน CG ที่ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไร มันอาจจะเป็นเทคแล้วมีเหมือนมีน้ำไหลข้างใน อย่างนี้เรียกว่างานงานเอฟเฟกคือใช้ CG หมดเลย ในการสร้างน่าจะเป็นตัว R นะ ในการสร้างเอฟเฟกเหล่านี้ขึ้นมา render มันให้สมจริงนะ ไม่มีการ track กับวิดีโอจริง ไม่มี Camera Tracking มันคือการสร้าง CG ขึ้นมาแล้วทำให้มันเคลื่อนไหว คนที่อยากจะไปสายเนี้ยให้เน้นเลยในเรื่องของการใช้งานโปรแกรม ทรี ดี โปรแกรมนั้นให้มันเชี่ยวชาญ งานลักษณะที่เป็นโฆษณา commercial สวยงามขนาดนี้เนี่ย หินแน่นอน แต่ว่าการที่เราจะเรียนรู้การทำอะไรพวกนี้ได้จริงๆเนี่ย ถือเป็นเป้าหนึ่งที่เราควรจะเล็งนะ ควรจะทำนะ และผมเชื่อว่าเราสามารถที่จะเรียนรู้ที่จะทำสิ่งพวกนี้ได้ด้วย เพราะว่างานพวกนี้มันเป็นเรื่องของการใช้ reference ให้หนัก แล้วก็ในเรื่องของ visual การพัฒนาในเรื่องของภาพ ในเรื่องของแสงเงา ในเรื่องของภาพที่ที่มีความงาม มันไม่ใช่สิ่งที่ทำง่าย แล้วมันก็ไม่ได้ copy ง่ายอะ copy ไม่ได้ไม่ได้ล่ะ copy ยากมาก มันเกิดจากการ craft ในแต่ละส่วน การออกแบบในเรื่องของการเคลื่อนไหว movement ต่างๆ ผมแนะนำว่าคนที่สนใจจะทำงานแนวนี้เพื่อเอาไปทำเป็น Product Presentation หรือ Commercial เล็กๆ หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยสิ่งที่คุณควรทำให้หนักเลยฮะหนึ่งการคิด การคิดว่า story เส้นเรื่องเราจะเป็นยังไง เราจะนำเสนอสิ่งนี้ด้วยวิธีอะไร อะไรผสมกับอะไรเป็นอะไร อะไร Contrast กับอะไรเป็นอะไร มันเป็นเรื่องของไอเดีย ไอเดียจะต้องน่าสนใจก่อน จากนั้นเขาจะทำไอเดียเนี่ย ให้กลายเป็นสิ่งที่มีความ สมจริง ทำไมเขาจึงเลือกทำในสิ่งที่สมจริง เพราะสิ่งที่สมจริงเนี่ย มันมันก็คือเกินจริง เหนือจริงนะ สิ่งพวกนี้จะมีค่าในสายตาของ mass ได้ง่ายมากนะ ดอกไม้ลอยมาแล้วมันฟอร์มตัวเป็นคลื่นมีน้ำมาโอบเนี่ย มันไม่ใช่สิ่งที่เราจะหาดูได้ง่ายๆ มันเป็นสิ่งที่เกินจริง และถ้า visual ตัวนี้มีความสมจริง งานนั้นจะมีค่าทันที คุณสร้าง portfolio ที่มีหน้าตาแบบนี้ได้คุณสมัครงานคุณได้งานแน่นอน คุณได้งานแน่นอน ถ้าไม่ได้ก็สมัครที่ใหม่ คุณก็ได้แน่นอน หรือถ้าคุณรับงานคุณมี portfolio เบอร์นี้ คุณรับงานหลัก สามแสนขึ้นไปได้แน่นอน ไม่ใช่แค่ สามแสนหรอก งานตัวนี้ที่เปิดเนี่ย น่าจะราคามีเป็นล้านนะ ตัวนี้เป็นงานที่ทำจากทีม แล้วเป็น product ตัวหนึ่ง เราสามารถที่จะฝึก เรียนรู้ในในทุกๆ ทุกๆกระบวนการอะแบบ generalist คือคุณจะต้องรู้ทั้งหมดเลย ไล่มาเลยนะฮะ Model Texture Rigging Animation Lighting Render Effect Comp พวก Art Direction พวกงานภาพ Cinematography ทุกอย่างจะต้องผสม blend รวมกัน ถ้าเกิดเราทำอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ดี มันจะฉายออกมาเลย Movement มาไม่ flow Animation แข็งดูไม่เป็นธรรมชาติ เราก็อาจจะต้องไปเรียนพวก Effect เสริม Effect ไม่ว่าจะเป็น nCloth Fluid Dynamic Rigid Body Particle นะการทำพวก Liquid Simulation พวกนี้มันเป็นหัวข้อแยกย่อยลงไป ถ้าเราอยากจะเข้าถ้าเราอยากจะเห็นตัวอย่างก็คือว่า เข้าไปดูใน หน้าของคอร์ส Intro to Blender จะมี part หนึ่งที่สอนเกี่ยวกับการใช้ตัว Manta Flow คือน้ำนะฮะ เข้าไปดูตัวนั้นผมมีตัวอย่างให้ดูว่าเราน้ำเนี่ยเข้าไปเล่นกับงานเราเนี่ยแล้วมันดูเป็นยังไง มันมีความเกินจริง แล้วมันสามารถที่จะเอาไปสร้างเป็นงาน Product Shot จากราคา Product Shot ที่เราอาจจะเคย ทำเป็นภาพนิ่งที่ราคาหลักพันเนี่ยพอมันเป็นช็อต CG เนี่ยมันขึ้นไปได้ถึงหลักแสนเลย ความสำเร็จเนี่ยมันเราตั้งไว้ที่ปลายทาง เราจะต้องฝึกทำแล้วก็เรียนรู้จากงานดีๆนะฮะ ส่วนในการเรียนนั้น คนที่อยากจะทำอย่างเงี้ย skill อ่ะมันต้องใช้เยอะ ดังนั้นอ่ะท่านควรจะมองเป็น คอร์สแพ็ค เป็นคอร์สแพ็ค Visual Effect Pack CG Artist Pack และอย่างที่ผมบอกไปเรียน สอง โปรแกรมฮะ มายามันเก่งเรื่องอะไร Animation Rigging ใช้ Maya Blender มันเก่งเรื่อง Effect Render Animation มันก็ไม่มันก็ไม่เลวแต่ผมอาจจะไม่ถนัดเท่า Retopology Maya มันโอ้โหมัน Retopology ได้ดีกว่าเยอะ เดี๋ยวนะขออัดคลิปก่อน เราก็ใช้ ผสมกันให้มันออกมาเป็นชิ้นงาน นะ Maya Indie เจ็ดพัน บาท ผมแนะนำนะ เริ่มจากการรับงานเป็นเป็นก้อนให้ได้ ลอง เริ่มต้นด้วย เงินเดือนของคุณก็ได้ ลองตั้งเป้าง่ายๆอย่างนั้น create shot animation สักสี่ช็อต วางเป้าราคาไว้ประมาณเงินเดือนที่คุณอยากได้ก็ได้ เป็นตัวสตาร์ท พอทำไปแล้วเนี่ยคุณก็จะเริ่มเห็นแล้วว่า งานนั้นเป็นยังไง ลูกค้าใช้แล้วเป็นยังไง ลูกค้าชอบลูกค้าเกลียดตรงไหน เราทำแล้วเรารู้สึกว่า งานนี้ถูกไปหรือแพงไป เราทำแล้ว พอเราพอเรา finish ออกมาเนี่ย งานต่อไปเนี่ยคุณจะแม่นขึ้นแล้วว่าเฮ้ยงานที่ฉันทำตัวแรกเนี่ย ราคามันเท่านี้ เฮ้ยแต่ว่าทำเท่านี้ไม่ได้ละเพราะว่า process มันมันเยอะลูกค้าก็เห็นว่า process ตรงนี้เยอะ มันมีจุดที่เราเพิ่มมูลค่าได้นะแล้ว process อ่ะมันคือตัวเพิ่มมูลค่า up ขึ้นไปคูณสอง up ขึ้นไปคูณสองทำจนหาในในใน position ของราคาที่เรารู้สึกว่าทำแล้วเรามีกำไรแล้วลูกค้า happy ให้มันให้มัน match ให้มัน match กัน พอมันเจอจุด match ปุ๊บ มันก็จะเกิด flow เป็นมันก็จะ run เป็น business ได้ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีด้านใดด้านหนึ่งไม่สมดุลกัน เราทำงานไปเฮ้ย budget เท่านี้ทำไปเฮ้ยโหตรงนี้เราใช้สรรพกำลังเยอะ ซอฟต์แวร์เครื่องมือเราซื้ออะไรไม่ได้เลยอะ budget ไม่พอ เรารู้แล้วว่างานนี้ถ้าเราจะทำอีกราคามันต้องขึ้นมากกว่านั้น เพื่อทำให้เราเหลือเป็นเป็น margin เป็นกำเป็นกำไรของเรานะฮะ ดังนั้นตรงนี้คือเส้นทางที่เราจะเจอนะครับ ผมอยากที่จะแนะนำสั้นๆก่อน เอาแค่ประมาณสักสิบกว่านาที ถ้าใครเนี่ยฟังแล้วชอบนะท่านอาจจะชอบมาตั้งแต่ สอง คลิปที่แล้ว หรือท่านอาจจะรู้สึกชอบในคลิปของ Generalist คลิปนี้มันก็จะเป็นการลึกลงไปอีก แล้วผมก็ได้ นักเรียนอีกหลายคนที่เข้ามาหลังจากที่ลงคลิปพวกนั้นไปอ่ะก็คือหลายคนก็ได้ถามเข้ามาเลยว่าเขาอยากลงแบบ Generalist เขาจะเป็น Generalist เขาทำยังไง เดี๋ยวผมจะตั้งกลุ่มขึ้นมา เป็นกลุ่มที่จะแชร์ในเรื่องของการทำงานโดยเฉพาะ นะฮะแล้วก็ เราจะมีการ พูดคุยในหัวข้อที่มัน ไปในโซนนี้ ไปในเรื่องของ analyze การทำงาน ในโลกของการในโลกของ generalist ที่ไม่ได้ special อยู่แค่อย่างเดียว มีอีกหลายอย่างมากที่เราจะต้องรู้ แล้วก็ผมแนะนำว่า ทุกวันนี้เวลาอยากจะเรียน เวลาอยากจะเรียนอะไรก็แล้วแต่ พยายามเรียนแบบที่เป็นระบบระเบียบ แล้วก็ลงทุนกับมัน ใช้เวลาใช้เงินลงทุนกับมัน อย่า ไปเรื่อยๆ แบบเอ้ยวันนี้ฉันอยากดูเรื่องนั้นฉันก็ดู วันนี้ฉันอยากดูเรื่องนี้ฉันก็ดู ในตอนแรกๆอ่ะพื้นฐานสำคัญที่สุด พื้นฐานเนี่ยถ้าเรามีพื้นฐานที่แน่นแล้วถูกทางเนี่ย เราจะ ตอนหลังเนี่ยเราไม่ต้องเรียนแล้วต่อยอดได้ แต่ถ้าตอนแรกอะพื้นฐานเรายังไม่มีเลย แล้วเราก็คิดอยู่ว่าเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวลองดูหาข้อมูลเองหาข้อมูลเอง ก็ทำได้แต่ก็ยากหน่อย นะฮะเพราะขนาดผมอะผมยังต้องเรียนเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราเนี่ยมองไปที่จุดที่เราฝึก skill ได้จนเราทำงานได้ เราตั้งเป้าอยู่ตรงนั้น ผมจะไม่ได้อยากให้ทุกคนตั้งเป้าแค่ว่า เฮ้ยฉันทำได้เป็น hobby ตอบโจทย์เฉยๆอันนั้นมีเยอะแล้ว เราอยากจะขยับขึ้นไปหน่อยว่า เทรนด์การทำงานในอนาคต การ เป็น digital nomad คือทำงานอิสระ การเป็นฟรีแลนซ์ สร้างสตูดิโอของตัวเอง สร้างงานไปใน direction ของตัวเอง เลี้ยวเข้าไปทางตลาดด้วย คือไปจูนกับตลาดด้วย พยายามที่จะสื่อสารและหาลูกค้าในกลุ่ม Target ที่ เป็นในกลุ่ม Target ที่ใช่มากขึ้น เพราะว่ามันคืออนาคตของการทำงาน นอกจาก การเข้าไปทำงานในบริษัทเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วการ develop เป็น way ของตัวเอง มันมันเป็นสิ่งที่เราควรจะทำมันอย่างจริงจังนะความสำเร็จแต่เพียงน้อยไปทีละน้อยก็ได้ แต่อย่างน้อยมันไม่ใช่แค่แบบเฮ้ยฉันว่างฉันก็ลองดู มันมี part ของความเป็นงานเพิ่มเข้ามานิดนึง แต่ผมรู้สึกว่าการเริ่มต้นเรียนแล้วก็การตั้งเป้าแบบนี้คือคือสิ่งที่หวังผลได้ มากกว่าการที่เราจะ ไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้คิดไปถึงไม่ได้คิดถึงตลาดเลย ไม่ได้ศึกษา ข้อมูลในเชิงของการทำงานจริงเลย มุ่งเรียน tool อย่างเดียว อาจจะไม่ได้ดีเสมอไปในในยุคของการแข่งขันนะ นี่คือสิ่งที่เรานำมาฝากในวันนี้ครับ หวังว่าท่านจะชอบแล้วก็ถ้าท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมอยากจะพูดคุยขอให้ท่านคอมเมนต์ไว้ข้างใต้ ถ้าใครคอมเมนต์ น่าสนใจหรือมีคำถามที่น่าสนใจเนี่ย ผมจะหยิบเอามาเป็น topic ในการทำเอามาพูดคุยกัน แล้วก็เหมือนกับครั้งที่แล้วฮะ ท่านหนึ่งที่ได้คอมเมนต์มา ก็ได้มีการมา inbox คุยคุยกันกับผมด้วย แล้วก็ ผมก็ได้เข้าใจ เด็กรุ่นใหม่มากขึ้นด้วย ว่าเขา กำลังมองถึงอะไรเขาอยากจะไปตรงไหน เพราะโรงเรียนของ Right CG เนี่ย เรา กระหายในสิ่งใหม่ ๆ เราอยากที่จะทำให้ skill ที่เรามีเนี่ยมันคือ skill แห่งอนาคต ไม่ไม่ใช่ skill เดิมที่แบบ มันอยู่มาตั้งแต่ ยี่สิบ ปีมาแล้วมันจะอยู่อย่างนั้น มันเป็นเรื่องของการปรับตัว มันเป็นโลกแห่งการปรับตัว ผมก็ต้องปรับตัว นักเรียนของผมก็ต้องปรับตัวเช่นกัน แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เรา มีการแลกเปลี่ยนกันอย่างสร้างสรรค์ มันดีเสมอ ไม่ว่าจะกับตัวท่านหรือว่าตัวผม นะครับ
Neon lights, the city is alive. Lost into the best retro vibe. Driving down streets, my heart skips beats, feeling the rhythm in the summer heat. In this Japan proper, we're going back, where music and style are on the right track, grooving to the beat, dancing the streets, letting go of reality, feeling so free.
Kimonos and platform, the fashion unfolds. Patterns and colors and stories untold. The music takes us to a different time. Memories shine with a vintage vibe. Vintage vibe.